เดี๋ยวครับมาดูนะฮะวิธีการนะครับ ถอดกรองแอร์ครับของ Honda City ตัวไหนครับพี่
แซด เอ็กซ์
แซด เอ็กซ์ นะฮะ
สองพันหก
สองพันหก อ่าถอดกรองแอร์มาทำความสะอาดครับ นะฮะเริ่มจากถอดมาข้างล่างก่อนฮะ
ถอดเก๊ะก่อน
อ่า ถอดมาข้างล่างของเก๊ะก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกระชากให้มันพังออกมาฮะ
เยี่ยม
ไม่พังแล้วนะฮะ แล้วก็
ปกติรุ่นนี้มันจะไม่มีกรองแอร์ อันนี้คือเรา
เจาะเจาะใส่ไหมครับ
ใช่มันมันมันจะมีช่องเจาะไว้ นี่ดูสภาพ
อ๋อ
ส่วนมากจะมีแต่ขนหมาเพราะว่าเอาหมาขึ้นรถ
อ๋อนะฮะนี่นี่ฮะขอดูสภาพนะฮะ
อันนี้ก็ต้องซื้อมาใส่เองเพราะว่าตอนแรกมันไม่มี เอา blower มาล้างอะไรเงี้ย
อ๋อ อันนี้เกิดจากเอาสุนัขขึ้นรถใช่ไหมครับ
แล้วขึ้นรถด้วยแล้วก็ฝุ่นตามอายุการใช้งานมันด้วย
แล้วเราจะทำความสะอาดมันยังไงครับเนี่ย
นี่กระเป๋ากองกระเป๋า
เป่าอย่างเดียวเหรอครับ
เป่าอย่างเดียวกองนี้ล้างกองกระดาษกองผ้าล้างไม่ได้
โอ้ยล้างได้ครับล้างสไลด์ล้างอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวละ อย่าล้างเลย เปลี่ยนเลยดีกว่าตัวละไม่สิบบาทหลักสิบ
นี่ฮะดูคราบเขม่าฮะ ไม่ใช่คราบขี้ฝุ่นโอ้ยพูดผิดเขม่าอะไรอย่างเงี้ย
ขมเอา
นะฮะ มาดูข้างใต้ก็จะเป็น
เราจะเอา blower มาล้างนะครับผม
โอ้ถอด blower ด้วยครับ ถอดล้างใบพัดด้วยนะฮะ
กระเทินละ น็อตสามตัว
น็อตสามตัวอยู่ข้างล่างนะครับก็ใช้ไขควง
แต่ควงใหญ่กว่านี้หน่อย
แฉกนะฮะในการหมุน โอ้นะฮะ ก็ทำเองได้ครับสำหรับท่านผู้หญิงนะครับคุณภาพสตรีหรือแม่บ้านนะก็ทำเองได้นะดู แย่ครับ อันนี้จะผ่านเข้ามาในรถทุกวันนะครับมันก็เนี่ยครับมีคราบขี้ฝุ่นคราบอะไร คราบมลพิษนะฮะที่กรอง
คือตรงนี้แม่งตรงนี้มันขาวมันแม่งดำ
ดักไว้ครับ เนี่ยก็ไปเปลี่ยนไขควงมาแล้วฮะ
เอาชิบหายแล้ว แบนเดียว
อ้าวเปลี่ยนใช้ของเม็ดไขไขควงแบนนะ นี่แหละฮะ โอ้สกปรกจริงครับสกปรกจริง มีน็อต สามตัวถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
ถอดเสร็จปุ๊บมันจะอ่าต้นถอดปลั๊กถอดอะไรไหมฮะ
แล้วดึงออกมาถอดข้างนอกก็ได้ มันยาวอยู่ ก็มีปลั๊กไฟ
นี่ฮะ ก็อืมดูดีอยู่นะ
ดูดีอยู่ เพราะว่าเป็น blower เปลี่ยนใหม่ ตัวเก่าแตกไปแล้ว แค่ได้เป่าเฉยๆสภาพยังไม่เท่าไหร่หรอก
โอ้ ยังสภาพ
ก็เดี๋ยวเป่าข้างใน
สภาพยังโอเคอยู่นะ
ข้างในก็ล้างได้นะ จะมีรูให้ล้างอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือสามารถฉีดเข้าไปล้างคอยล์เย็นแบบไม่ต้องถอดตู้ได้ ถอดปลั๊กตรงถอดตรงนี้ออก
โอ้ถอด ผมว่าถอดเถอะฮะมันมันมันหมดจดกว่า
ตรง
ถ้าจะล้างขนาดนั้นนะ
ตรงนี้ แล้วก็น้ำมันจะไหลออกทางช่องระบายแอร์คือสามารถฉีดน้ำเข้าไปล้างได้
อืม
ในเนี้ยท่อเนี้ย ถอดตรงนี้ออกได้เลย
ครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูการล้างกันเลยครับ นี่ฮะก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ไม่ใช่ล้างสิเป่านะครับเป่าทำความสะอาด โอ้ผมมาล้างสิฮะ
อย่าล้างเป่าก็โอเคแล้ว เชื่อมันเถอะตัวละสามสิบสี่สิบบาท <laughs> ต้องล้างหรอก แต่มันยังไม่เยอะขนาดที่จะต้องจะต้องล้างไง
นี่ฮะก็เอ่อ
ตอนตอนยังไม่ใส่อ่ะไอ้คอยคอยเย็นตันไปรอบนึง อืมก็เลยไปลอง search ดูว่ารุ่นเนี้ยถ้าเป็นถ้าเป็นตัวธรรมดา มันจะไม่มีกรองแอร์มาให้ แต่มันจะทำช่องให้ให้เจาะ แล้วก็คือเราต้องเจาะแล้วก็สั่งซื้อมาใส่เอาต้องประกอบ ส่วนเวลา blower เวลาเป่าต้องจับด้วยให้มันหมุน นะแค่เป่าก็ออกแล้วเห็นปะ มันจะไม่ได้เป็นคราบเยอะมาก ขอเป่าแรงๆแต่จับไว้ให้มันหมุน นะไม่ต้องล้างเลย
โอ้ง่ายมากง่ายมาก
แล้ว แล้วก็ ถ้าฝุ่นไม่หนามากถ้าไม่มีคราบน้ำมันนะ แล้วเราค่อยเอาผ้าเช็ดสะอาดแค่หรือฟันก็ได้
เราทำไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะสะอาดครับ
อืม
เรามาดูตอนใส่กันเลยฮะ นี่ฮะหลังจากเป่าแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งฮะเป็นผ้าชุบน้ำใช่ไหมครับ
แล้ว ใช่ครับ ก็ทำให้ฝุ่นอาจจะทำให้ฝุ่นมันเป็นก้อนแล้วค่อยเป่าออกมาอีกทีก็ได้นี่คือ
อืม นี่ฮะ
มันก็จะมีฝุ่นออกมาเนี่ยเป็นส่วนมากไม่ใช่ฝุ่นหรอกส่วนมากเป็นขนมาเป็นขนของ ผ้ามันเองของของตัวกรองมันเองมากกว่า
ครับ
ถึงไม่ควรล้างไงนี่แค่เช็ดยังออกมาเต็มเลยนะ
อืม
บางที่ก็เปลี่ยนนะไม่หลักสิบบาทนั้น
โอเคฮะ เราไม่เปลี่ยนนะ
แต่เราไม่เปลี่ยนเพราะมันยังไม่ถึงถึงขั้นต้องเปลี่ยนมันพอจะได้อยู่
โอเคฮะ
นี่ล้างแล้วเป่าแล้วใส่กิ้ง
ใส่คลิกนะฮะ โอ้ มันมาใหม่ฮะ
แล้วก็ไปทำความสะอาดรถต่อ
เบิกเบิกเบิกศูนย์มาใช่ไหมครับเนี่ย
เปิดคืน
โอเคฮะ